หลังจากที่เรา เจียวรอบแรกแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่าหรือ2ชั่วโมงนะคะให้มันเย็น แล้วก็เราจะมาทำรอบสองให้มันกรอบนะคะ น้ำมันเราเก็บไว้ทำกับข้าวได้นะคะใสมากเลยค่ะ เริ่มกรอบแล้วนะคะเริ่มจะพอง ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ กระเด็นกระเด็นกระเด็น นี่เริ่มกรอบแล้ว กรอบแล้วนะคะเราก็จะพอแค่นี้ ฟองหมดแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะมันจะไหม้ ใส่แบบนี้เลยนะคะ น้ำมันได้เยอะแยะเลยค่ะ โอเค แคบหมูเราก็เสร็จแล้วนะคะ กรอบมาก กรอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอาไว้กินกับส้มตำหรือกินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้จ้ะ เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ